ด่วน บอสพอล ย่องพบตำรวจแจงปมร้อน ดิไอคอนกรุ๊ป ยืนยันความบริสุทธิ์ บอสพอล หรือนายวรัตน์พล วรัตน์กุลผู้บริหารบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป The icon Group ได้เดินทางไปที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค บกปปลาคอควายบอใบไม้ เพื่อชี้แจงและแสดงความบริสุทธิ์ใจกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลังเกิดกระแสข่าวลือเกี่ยวกับปัญหาการเงินของบริษัทและผู้เสียหายจำนวนมาก บอสพอลโร่แสดงความบริสุทธิ์ใจพร้อมเยียวยาผู้เสียหาย นายวรัตน์พลเปิดเผยว่ารู้สึกเสียใจและเศร้ามากหลังทราบข่าวว่ามีผู้เสียหายและมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาเดินทางมาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและยืนยันว่าจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม พร้อมทั้งประกาศว่าจะช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบและประสบปัญหา โดยเฉพาะกรณีที่มีผู้สูญเสียเงินและเสียชีวิต เขาจะหาคนกลางที่สังคมให้ความเชื่อมั่นเชื่อถือเข้ามาร่วมในการแก้ไขปัญหาเยียวยาให้กับผู้เสียหายเพื่อให้เกิดความยุติธรรมสูงสุด มุมมองของชาวเน็ต หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าการเดินทางมาพบตำรวจของบอสพอลอาจเป็นเพียงการแสดงความบริสุทธิ์ใจต่อสาธารณะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่กระแสข่าวลือเกี่ยวกับบริษัทกำลังร้อนแรง และอาจเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อสาธารณะ เพื่อลดความเสียหายที่เกิดขึ้นกับบริษัท บอสพอลยืนยันความบริสุทธิ์ในการดำเนินธุรกิจ บอสพอลยืนยันว่าเขาสร้างบริษัทมา 6 ปีและไม่เคยคิดว่าการขายของออนไลน์ในลักษณะนี้จะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย เขายังกล่าวอีกว่ามีหลายบริษัทที่ทำในลักษณะเดียวกัน และเขาก็ไม่ใช่เจ้าแรกที่คิดหรือทำธุรกิจแบบนี้ได้ เพราะเห็นรุ่นพี่ในวงการธุรกิจทำเติบโตและประสบความสำเร็จในธุรกิจออนไลน์หลายๆ แบรนด์ มุมมองของชาวเน็ต หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าการอ้างว่าธุรกิจของบอสพอลไม่ผิดกฎหมายอาจเป็นการหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ เนื่องจากมีหลายบริษัทที่ทำในลักษณะเดียวกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกบริษัทจะถูกต้องตามกฎหมาย และการอ้างถึงรุ่นพี่ในวงการธุรกิจอาจเป็นการเบี่ยงเบนประเด็นจากปัญหาที่เกิดขึ้น คำถามเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจที่บิดเบี้ยว เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าในขั้นตอนการดำเนินธุรกิจหากถูกต้องทำไมในช่วงหลังถึงมีการบิดเบี้ยว บอสพอลปฏิเสธที่จะตอบคำถามนี้ และผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามต่อว่าได้มีการตกลงกันแล้วว่าจะซื่อสัตย์ต่อกันให้ตอบคำถามนี้ด้วย แต่บอสพอลก็ยังคงปฏิเสธ มุมมองของชาวเน็ต การปฏิเสธที่จะตอบคำถามของบอสพอลอาจเป็นเพราะเขากำลังปกปิดอะไรบางอย่าง และอาจเป็นการแสดงให้เห็นว่าเขาไม่มีความจริงใจที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น หรืออาจเป็นเพราะเขากังวลว่าการตอบคำถามอาจนำไปสู่การเปิดเผยความผิดพลาดของบริษัท สรุป การเดินทางมาพบตำรวจของบอสพอลเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น และยังคงต้องติดตามความคืบหน้าของคดีอย่างใกล้ชิด รวมถึงการเยียวยาผู้เสียหายที่บอสพอลได้ประกาศไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่มีผู้สูญเสียเงินและเสียชีวิต เพื่อให้เกิดความยุติธรรมสูงสุด